อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็พวกเราเป็นกลุ่มบริตุปะนะในชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยรังสิตก็ขอฝาก
ครับผม ซึ่งเป็นกลุ่มทำหนังเป็นกลุ่มทำหนังใช่ไหมพวกเราเป็นทำหนังใช่
เป็นกลุ่มทำหนัง กลุ่มทำหนังหนังสั้น
สั้นใช่ครับ
นะก็เป็นกลุ่มใหม่
ครับ
น้องใหม่เลยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ผม ครับ
นะก็ขอฝาก
ผลงานใหม่
ผลงานใหม่ของเราในหัวข้อ
ครับผม
อามี
Pray around the world นะ
The
Pray around
ไฟ
World
the world ซึ่ง
รอนะครับ
ในชื่อไทย
เป็นเกี่ยวกับ
ในชื่อไทยอามีน
อามีนใช่ครับ
ใช่ครับเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็หนังเกี่ยวกับสะท้อนปัญหาสังคมที่ไม่มีความเป็นธรรม แล้วก็ช่วยกัน
ครับผม
ขอพรให้ประสบความ
พระเจ้า
สันติสุข
สันติ
สันติสุขมันก็ได้ครับ
นะก็
ครับฝาก
ขอฝากไว้ด้วยนะไปดูใน channel บเดตูปะในทาง YouTube กดไลค์แล้วก็แชร์กันเยอะๆ คอมเมนต์กันด้วย แล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูใน Facebook กันเยอะๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ